โอ้เผ็ด เผ็ดตำบักหุ่ง เผ็ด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  กินบ่ไหว เมาค้างพี่น้อง เมาค้าง เลยลุกขึ้นมาตำบักหุ่งกิน ลูกสาวกับลูก ลูกสาวกับลูกขึ้นมานำ ได้ยินเสียงโคกตำบักหุ่ง มันก็ลุกขึ้นมานำ มาเบิ่งการ์ตูน <coughs> ออสเตรเลียการ์ตูน สถานีเปิดตั้งแต่ตีห้า อีหลาไปเบิ่งการ์ตูนแม่ ลูกแม่ก็ไปเบิ่งการ์ตูนฮะแม่ ฮะ ฮะ อีหลาคือตื่นนะแม่ ตื่นนะแม่บ่ ถามเนี่ยคือตื่นเช้าแท้ ถามเนี่ยคือตื่นเช้าแท้ เอาเอาเอา ที่ไปแกะขี้ดังจังได๋ หืม หืม อย่าไปแกะ หน้าหนาวแล้วพี่น้องเข้าหน้าหนาวแล้ว ปลายเดือนมีนา กำลังสิเข้าเดือนเมษา หน้าร้อนหายไป ตอนนี้กำลังสิเป็นเข้าหน้าร้อนประเทศไทย ต้นเดือนอ่าเมษาแต่ว่าต้นต้นเดือนเมษาอยู่ออสเตรเลียนี่ เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ใส่สุด ใส่สุดวอร์ม ใส่ถุงเท้า มือว่ามือคืนกินไวน์ ผู้เดียว ก็เลยเมาค่ะก็เลย ไปอ้วกออกแล้วก็เลยอยากกินตำบักหุ่ง ท้องว่าง ตำเผ็ดเผ็ดเผ็ดโพดใส่บักพริกหลาย เบิ่งเขากินโชว์เขาตำให้เผ็ดเลยอยากกิน อันนี้คนลาวเอาให้ค่ะ ปลูกอยู่เมลเบิร์น ตอนนี้เวลาหกโมงเช้า สิพามาเบิ่งบรรยากาศว่า หกโมงเช้าหน้าหนาว มันก็ยังมืดอยู่เนาะ มันก็ยังมืด อุ้ยเจอ ยู เอฟ โอ อีกละ <laughs> บ่แม่นค่ะพี่น้องเครื่องบิน อันนี้ทางไปสนามบินเมลเบิร์น จำได้ปะ เข้าอุโมงค์เนี่ย สนามบินเมลเบิร์นอันนี้บ้านรัฐบาล หกโมงเช้า โควิด โควิด ไวรัสโควิด รถก็บ่ค่อยมี ปกติรถสิติดแล้วเนี่ย เขาพากันเฮ็ดงานอยู่บ้านค่ะ งานมาเฮ็ดอยู่ในบ้าน หกโมงเช้าหน้าหนาวค่ะ อยู่เมลเบิร์น <coughs> ก็ยังบ่มีไอ้พระอาทิตย์ก็ยังบ่ขึ้นดอก มันหน้าหนาว